ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 899 ลอบสังหาร ตอนที่ 5 ข้างนอกห้องมีเลือดกระจายอยู่ทั่วไปหมด ทั้งประตูและหน้าต่าง แม้แต่ทางเดินที่ไม่ได้กว้างนัก ก็ยังเจิ่งนองไปด้วยเลือดสีเข้ม ศพทั้งหลายนอนกระจัดกระจายไร้การเคลื่อนไหว ตลอดทางเดินยาว เชียวชูที่มีเลือดของศัตรูเต็มไปทั้งตัว ก็ยืนยิ้มกว้างอยู่ที่ประตู พร้อมกับโบกมือเปื้อนเลือดให้กับอูเสวีย เฮ้ พวกข้างนอกถูกจัดการไปแล้ว เชียวชูเริ่มพูด อูเสวียก็พูดขัดขึ้นมาทันที ออกไป เชียวชูถึงกับชะงัก มือที่โบกไปมาแข็งค้างอยู่กลางอากาศ เย่ฉาจึงกระแอมเบาๆและพูดว่า คุณหนูไม่ชอบกลิ่นเลือดนะขอรับ เชียวชูถึงกับกระพริบตาปริบๆ เขาไม่เคยสังเกตเห็นเรื่องนั้นมาก่อนเลย อูเสวียที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน และอึดอัดคับข้องใจกับปัญหาทั้งหมดที่อยู่ภายในใจ ตอนนี้กลิ่นเลือดที่นางเกลียดก็เต็มห้องไปหมด แล้วนางจะอารมณ์ดีได้อย่างไรกัน คุณชายเชียวน่าจะไปล้างตัวก่อนนะขอรับ เย่ฉาพูด พร้อมกับมองไปยังมือที่เต็มไปด้วยเลือดของเชียวชู เชียวชูก็ได้สติทันที และเมื่อมองหน้าบึ้งๆของอูเสวีย เขาก็หดคอลงแล้วรีบวิ่งกลับไปที่ห้องทันที พร้อมกับปิดประตูตามหลัง เฟยหยานกับคนอื่นๆที่กำลังค้นศพ และพยายามหาของที่จะระบุตัวผู้ลอบสังหาร ก็หันไปมองเชียวชูที่พุ่งตัวเข้าห้องไปอย่างรวดเร็วด้วยสายตางุนงง แต่เชียวชูก็นึกขึ้นได้ จึงรีบเปิดประตูออกมา เจ้าออกมาทำไมอีกล่ะ เฟยหยานถาม เชียวชูมองสำรวจเพื่อนๆที่ต่างก็เปื้อนเลือดไม่น้อยไปกว่าเขา และพูดอย่างสลดหดหู่ว่า ข้าแนะนำให้พวกเจ้าทุกคนไปล้างเนื้อล้างตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ ก่อนจะเข้าไปหาน้องเสวียนะ แล้วก็บอกเถ้าแก่ให้เอาคนมาทำความสะอาดทางเดินด้วย ถ้ายังมีคนรอดชีวิตอยู่นะ ส่วนหลงลั่วนั้น ลงไปดูที่ชั้นหนึ่งมาแล้ว แล้วก็พบว่าเด็กรับใช้ที่เข้าเวรกลางคืนไม่หายใจแล้ว เฟยหยานกับฮั่วเหยาก็มองสบตากันอย่างงุนงง ไม่เข้าใจว่าทำไมเชียวชูถึงพูดเช่นนั้น เด็กรับใช้สองคนตายในตำหนักเซียนคืนนี้ คนที่เหลือที่พักผ่อนกันอยู่ก็รอดตัวไป เถ้าแก่โรงเตี๊ยมก็ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงตะโกนของเชียวชู เขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเชียวชูลากเขาไปยืนข้างหน้าศพคนตายทั้งหมด เถ้าแก่โรงเตี๊ยมที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ตาสว่างทันที แม้ว่าจะรู้สึกตกใจกลัวจนตัวสั่น แต่เขาก็ให้คนมาทำความสะอาดตำหนักเซียนให้เรียบร้อย ศพของชายชุดดำทั้งหมดถูกย้ายมากองรวมกันที่ด้านหลัง เมื่อเชียวชูกับคนอื่นๆทำความสะอาดเนื้อตัว และเปลี่ยนชุดใหม่เรียบร้อย อูเสวียก็นั่งอยู่ที่ห้องโถงบนชั้นสองแล้ว เย่ฉาจับชายชุดดำที่ยังเหลือรอดอยู่คนเดียวเอาไว้ด้านหนึ่ง คนพวกนี้มาจากไหนกัน พวกเขาเก่งน่าดูเลยนะ เพราะคนที่อ่อนแอที่สุดก็มีพลังวิญญาณอยู่ขั้นสีเขียว แล้วยังมีผู้ใช้พลังวิญญาณขั้นสีคราม2คนด้วย เชียวชูพูด ขณะที่นั่งเอนหลังอยู่บนเก้าอี้ เขาเอียงคอมองชายชุดดำที่อาการร่อแร่เต็มที ในขณะเดียวกัน เฟยหยานก็พูดเสริมขึ้นมาว่า เมื่อครู่ข้าตรวจสอบร่างกายของพวกเขาแล้ว ไม่เจออะไรที่บอกได้เลยว่าพวกเขาเป็นใคร ดูเหมือนว่าคนที่ส่งพวกเขามาจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเชียวแหละ แล้วชายคนนี้พูดอะไรมั่งหรือยัง หลงลั่วถาม พร้อมกับมองไปยังชายที่เย่ฉาจับเอาไว้ เย่ฉาก็ส่ายหน้า เขาเอื้อมมือมาจับหน้าของชายชุดดำให้เงยขึ้น เมื่อชายชุดดำคนนั้นเงยหน้าขึ้น ทั้งคณะจึงเห็นว่ากรามของชายชุดดำคนนี้ถูกเย่ฉาทำให้เคลื่อนหลุดจากที่ปากของเขา ตอนนี้มันก็ห้อยลงมาและอ้ากว้าง ซึ่งเขาไม่สามารถส่งเสียงอะไรออกมาได้เลย นี่มัน เชียวชูพูดพร้อมกับมองชายคนนั้นอย่างงุนงง เขาอยากฆ่าตัวตายด้วยการกัดลิ้น อูเสือพูดขึ้นมาเบาๆ ชายชุดดำคนนี้เป็นคนใจเด็ดเลยทีเดียว เมื่อรู้ว่าเขาทำภารกิจล้มเหลวแน่แล้ว เขาก็ไม่ได้ดิ้นรนหรือว่าอ้อนวอนเลยสักนิด แต่พยายามฆ่าตัวตายในทันทียอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่900 ลอบสังหาร ตอนที่6โชคดีที่เย่ฉาพบได้ทันเวลา เขาจึงจัดการเคลื่อนกรามล่างของชายชุดดำคนนี้ให้หลุดออก เพื่อชายคนนี้จะได้กัดลิ้นตัวเองไม่ได้ เย่ฉาเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ทำให้เป็นไปไม่ได้ที่ชายคนนี้จะลงมือฆ่าตัวตาย เรามีคนใจเด็ดอยู่จริงๆสินะ เชียวชูเดินเข้าไปหาและมองชายชุดดำคนนั้น ชายชุดดำคนนี้หน้าตาธรรมดาทั่วไป แต่ดวงตาของเขามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ถ้าข้าเอากรามของเขากลับเข้าที่ เขาจะฆ่าตัวตายทันที เย่ฉาพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว ความภักดีต่อคนที่รับใช้อย่างแน่วแน่เช่นนี้ เป็นนิสัยที่ตัวเขาเองรู้จักดี อูเสือก็เอายาออกมาและส่งต่อให้เชียวชู ป้อนเขาซะ เชียวชูก็ตัวสั่นทันทีเมื่อเห็นยา ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่ายานี้มีฤทธิ์ยังไง แต่มียาจากมือของอูเสือกี่อย่างกัน ที่ทำให้ศัตรูของนางรู้สึกดี ฮ่าทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นละนะ เชียวชูพูดอย่างสงสาร จากนั้นก็ยัดยาเข้าไปในปากของชายชุดดำ ชายชุดดำทำหน้านิ้วคิ้วขมวด เขาพยายามดิ้นรนแต่ไม่อาจต่อกรกับเย่ฉาที่จับเอาไว้ได้ พวกเขาเฝ้าดูชายชุดดำกลืนยาลงไป หลังจากรออยู่ครู่หนึ่ง อูเสือก็พยักหน้าให้เยี่ยฉา ซึ่งก็จัดการเอากรามล่างของชายชุดดำกลับเข้าที่ทันที ทันทีที่พบว่าตัวเองสามารถขยับกรามล่างได้แล้ว ชายคนนั้นก็พยายามกัดลิ้นเพื่อฆ่าตัวตาย แต่ในขณะที่ฟันแตะลิ้นนั่นเอง ความเจ็บปวดทรมานอย่างรุนแรงก็แล่นผ่านเส้นประสาท เหงื่อไหลลงมาตามหน้าผาก ใบหน้าซีดขาว ร่างทั้งร่างเริ่มสั่นเทิม อยากฆ่าตัวตายงั้นหรือ เอาเลยสิ อูเสือไม่มองชายคนนั้นเลยด้วยซ้ำ นางพูดกับเยี่ยฉาว่า ปล่อยเขา เยี่ยฉาก็ปล่อยชายชุดดำคนนั้น ทำให้ชายคนนั้นล้มลงกับพื้นทันที เมื่อไม่มีเยี่ยฉาคอยจับไว้ แต่เมื่อร่างของเขาล้มลงบนพื้น ความเจ็บปวดทรมานอย่างรุนแรงก็แล่นไปทั่วร่าง ความเจ็บปวดทรมานที่ไม่อาจจินตนาการได้นั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนกระดูกทั่วทั้งร่างถูกบดละเอียด เนื้อก็เหมือนจะถูกฉีกออก ไม่ว่าความตั้งใจของเขาจะแน่วแน่เท่าไหร่ก็ตาม แต่เมื่อเจอเข้ากับความทรมานที่บ้าคลั่งขนาดนี้ ชายคนนั้นก็รู้สึกว่าร่างพังทลายอย่างสิ้นเชิง น้ำมูกน้ำตาไหลออกมา ใบหน้าซีดขาวจนน่ากลัว เมื่อเห็นชายที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวอยู่เมื่อครู่ นอนกองสึกสะอื้นตัวสั่นเทาอยู่ตรงหน้า เชียวชูก็หันไปถามอูเสืออย่างงุนงงทันทีว่า น้องอูเสือ เจ้าให้ข้าเอาอะไรให้เขากิน ทำไมเขาถึงเจ็บปวดทรมานขนาดนั้น ทั้งๆที่ขยับแค่นิดเดียว อูเสือก็ตอบว่า ประสาทสัมผัสของร่างกายมนุษย์นั้นแตกต่างกัน บางคนเจ็บปวดรุนแรงเพียงแค่หนังถลอก ขณะที่บางคนต่อให้โดนตัดเนื้อจนถึงกระดูกก็ยังทนได้ นั่นเป็นผลจากระดับความไวของเส้นประสาทที่ถ่ายทอดความเจ็บปวด รวมถึงพลังใจของคนคนนั้น ชายคนนี้มีพลังใจที่เข้มแข็งมาก ข้าอยากจะดูว่าความภักดีอันแน่วแน่ของเขาสามารถทนทานต่อความเจ็บปวดรุนแรงได้หรือไม่ ยานั้นเพียงแค่ทำให้เส้นประสาทที่ถ่ายทอดความเจ็บปวดในร่างเขา ถ่ายทอดความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นอย่างไม่จำกัด เพียงแค่แตะเบาๆ ก็จะทำให้เขารู้สึกเหมือนกระดูกถูกบด เนื้อถูกฉีกได้แล้ว เชียวชูจึงทำตาโตสะพรึง แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจเรื่องเส้นประสาทที่ถ่ายทอดความเจ็บปวดอะไรนั่น แต่แค่ดูปฏิกิริยาของชายชุดดำก็บอกได้แล้วว่า ยาของอูเสวียนั้นถึงจะมองเผินๆเหมือนไม่ได้พิเศษอะไร แต่ฤทธิ์ของมันนั้นน่าตกใจอย่างถึงที่สุด แค่แตะเบาๆเพียงผิวสัมผัสเท่านั้น ก็เจ็บปวดเหมือนถูกตะไบขูดเอาเนื้อออก อูเสวียก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรชายคนนี้เลย แต่ละการเคลื่อนไหวของเขา แม้เพียงเล็กน้อย ก็สร้างความทรมานให้เขาอย่างไม่จบสิ้นแล้ว ภายใต้ความทรมานอย่างถึงที่สุดนั้น ไม่จำเป็นต้องพูดถึงการกัดลิ้นฆ่าตัวตายเลย แค่แตะลิ้นนิดเดียว ก็เจ็บปวดยิ่งกว่ากัดลิ้นตายไม่รู้กี่เท่า ไม่ว่าพลังใจของเขาคนนี้จะเข้มแข็งขนาดไหนก็ตาม เขาจะไม่สามารถทนความทรมานเช่นนี้ได้